ผมเล่าเรื่องประสบการณ์เฉียดตายวันกว้างละไหมเนี่ยจ้ะ
มาดีมาดี
มาตี
มาดี
เดี๋ยวหลายกว้าง ประสบการณ์เฉียดตายเลยว่าหน่อยคือเป็น
เจียตายว่าล็อกนี่เจียตาย
มันเฉียดตายทั้งล็อกกันแล้วไอ้เรากว้างเลย แหลงงูนะแหลงผมจะไม่อยู่ปีนึงอยู่ปีนึงอะไรปีอะไร ไปเรียนสงขลาเรียนสงขลาถึงก็ผมก็จะไปเล่าเรื่องในตราให้เพื่อนกว้างนะว่าในตรามันบายปันนูปันนั่นปันนี้ ซึ่งทีนี้พออาทิตย์นั้นก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็นัดเพื่อนว่าเป้าเดี๋ยวตราคือผมเป็นผู้นำแล้วนะเป็นผู้นำเอง
ครับ
ซึ่งก็ป้าเพื่อนผมเพื่อนนิดผมมาคนหนึ่งเจอป๊อปเป็นมือเบส เป็นมือเบสคือกูนะบัดดี้บัดดี้ ก็ทีนี้เราตั้งหลักมาแต่สงขลาเนาะคือกับว่าเสาร์อาทิตย์นั้นวันเสาร์ว่าเจ้าวันเรานั่งรถตู้มาจากสงขลาซึ่งก็มาจากสงขลาปั๊บมาถึงตรังวันเตียงถึงตรังวันเตียงก็ขี่รถเครื่องจากบ้านจากยานเก้านี่ไปในตรา
ไปจ้า
ซึ่งว่างอีตึงมันคำเลยวะนะคือมันเดินทางไกลนะ
ครับ
ก็ไปกันสี่คนมีผมมาป๊อปซึ่งก็เปื่อนอีกสองคนก็พอไปตึงก็ ด้วยความวัยรุ่นนั้นคือแหลกนู้นต้องทราบตรงว่าเพราะมันจบลาจัดกันจบเตียวป้านะจบลาจัด ซึ่งก็ทีนี้ก็มีเรียกว่ากระบอกกาวล่ามมัน
ป่าบอกกะล่าม
เอาเนี้ยนะกระบอกกาวล่าม
ป่าเหนียวล่ามกัน
เหนียวล่ามบอกยาว ก็ทีนี้แหววเหนียวล่ามเรามานั้นกาวไวไปนอนน้ำป้มเลยน้ำป้มเตี๋ยวจ้วนเนาะเตี๋ยวปลายตาเตี๋ยวบางคนเคยเดินแมน
ครับ ครับ
ก็ทีนี้ช่วงนั้นด้วยความแต่วัยรุ่นนั้นนะเหล็กจะไม่เรียนนั้นคือช่วงนั้นน้ำสมุนไพรมันดังเลยนะ <laughs> สมุนไพรมันดัง ซึ่งว่าเปลือนนั้นก็อดไม่ได้
อืม
ก็ทีนี้ผมโดยความแต่เป็นผู้นำเป็นลูกเตะ
ครับ
ก็ทีนี้ว่าเราไปเจ้คนใช่ไหมซึ่งแบ่งเป็นสองทีมทีมหนึ่งอันให้ไปตีน้ำเพื่อไปอุ้งอานั่นก่อน ซึ่งก็ทีมหนึ่งก็ไปหาสมุนไพร หนึ่งในนั้นคือผมแล้ว ผมกับป๊อป
ลูกตีเนี่ยนะ
ลูกเตะซึ่งก็พอดีเตียนนั้นคือมันเป็นป่าแต่ก็มันตัดจะมาอยู่ใจกลางเนาะซึ่งก็มันมีป่าตมแล้วก็อยากโละตม
อืม
โละตมโละสมุนไพร
ต้นตมมัก
คลิปรายดินได้
อืม
คือเป็นป่าตมไปต้นตมล้วนๆซึ่งก็ปลางน้ำแจ๊ะๆซึ่งก็ทีนี้ก็เราก็ต้องแยกไปช่วงกอยป๊อปแยกไปอีกตั้งหนึ่งไงโบ้ช่องคนนู้นก็ไปแต่น้ำ
อืม
ซึ่งก็จังว่าเราขับรถกระตั้งป้าน้ำลุงป๊อปอะไรน้ำลุงนอกไปน้ำปลัดนอกกันไปทางนั้นแหละ
ครับครับครับ
ก็ทีนี้เก้กันซึ่งนึกเปล่าเลยนะกลางคืน
<laughs>
นี่ผมเก้เลยลูกเตะเก้ซึ่งว่ากาดเกียงซึ่งเปื่อนโนฝ่ายบอกแนวล่าม <laughs> ฝ่ายบอกแนวล่ามหนังลังซึ่งมานั้นไปคนแรกใช่ไหม
อืม
ผมมาเดี๋ยวไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมึงจะว้าวพอเห็นโละต่อมกูนมันนั้นแต่นี้เก้รถไปสักครึ่งชั่วโมงได้พอไปตึงโละต่อมปั๊บเบิดจูจีแล้วไอ้ปวมเปื่อนผมว่า น้อยอ่ะตัดปลาถม <laughs> คำอย่างตูนนะ
แต่ตูน
ละตูนน้อยอ่ะตัดปลาถมแล้วก็ผมแปงเกียงว่ำไปตึง
อืม
เป็นปลาถมเป็น10 รายดินเลย เปื่อนว่าโว้ ปลาถมสวรรค์จัดจัด ร้อน มาเอา เก็บแต่ได้เก็บเอา ไอ้ยะ ทำแก่แล้ว ถึงกับทีนี้ครับ เพื่อนผมลงไปเก็บ มันเป็นโละเลยนะ เพื่อนลงลุยน้ำไปเลย ถึงผมก็ด้วยความที่ว่าเอ็นดูเพื่อนนะ ช่วยเก็บกอบๆ ช่วยเก็บ มีถุงคนหน่วยกัน ก็สัก 4 นาที มีแสงเกียงปริศนา เดินมาจากฝั่งนู้น ฝั่งตาหลัง ครับ เป็นแสงเกียง คาดหัวเดินบอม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  ถึงผมด้วยความที่ว่าในป่ามันเป็นมารยาทนะ เราต้องโก้ส่งเสียง ก็ผมว่า วู้ ไม่ตอบ เงียบ เข้ามาแค่เปอ เข้ามาแค่เปอ พอเข้ามาแค่ถึง ได้ยินเขา ใครอะ มึงมาแต่ไหน ผมหันควับไปเลย จังหวะนั้นมาบอกว่า จังหวะผมหันมัน ใจมันนี่เล่นลงไปอยู่ตาตุ่ม บอกข้าวหลาม ตาบ้ามาปะเนี่ย
ตรง
โอ้ ปากบอกลำกล้องยาว 32 นิ้วเลยแล้ว
เหนียวดำเหนียว
โอ้ เหนียวดำ ลำกล้องนี่ดำก็ บอกเหนียวหลาม เอ็นกี่มาปะเนี่ย ถึงก็ทีนี้เดินเข้ามาแค่เรื่อย ถึงก็ผมก็ทำตัวไม่ถูกทีนี้ ถึงว่า มึงมาแต่ไหน มึงมาแต่ไหน ยามวิกาลจังวะ ขึ้นมา ขึ้นมา ถึงก็ดีผมก็ เราก็จังหวะนั้นคือว่าตามเขาแล้วนะ ก็เดินขึ้นไป พอขึ้นไปถึงเข้าแค่สักระยะ 2-3 เมตร มึงยกมือ <laughs> ถึงนึกเลยนะ ไอ้ทุกคนนึกภาพ ถ้าว่าอยู่สถานการณ์นั้น ก็จำเป็นต้องยกมือก่อนใช่ไหม เพราะว่าเราในตัวนี่ไม่ได้ เพราะว่าจังหวะที่ว่ามาถึงสวนท่อมมัน เพื่อนผมมัน พอเห็นป่าท่อมไม่เอาบอกเหนียวหลามแล้ว ตั้งพิงไว้ที่รถ
ไปเก็บเลย
ตั้งพิงไว้ที่รถ ซึ่งเราไม่มีอะไรไปต่อสู้เลย ยกมือ ยกมือปั๊บ บอกเหนียวหลามตาไปปะเนี่ย มึงมาแต่ไหน ขึ้นมา เหยียกเพื่อนมึงขึ้นมา แล้วก็เพื่อนผมไปเก็บใจเราอย่างที่ กับผมหันไปเหยียก ไอ้ป๊อปขึ้นมาก่อน ไม่ขึ้น เหยียกทีๆ ก็ ป๊อปขึ้นมาก่อน ไม่ได้ยิน ว่าไอ้ป๊อปขึ้นมาก่อน กูต้องยิงอะนะ ขึ้นมาก่อน ไอ้ดูว่าขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาถึง ปบขึ้นมาถึงเห็น หยบหลังผมเม็ดเลยแล้ว หยบหลังผม ชูมือไปนะ อยู่หลังผมเม็ดเลยแล้ว ผมให้ชื่อว่าเป็นชื่อผึ้งอะไรกันนะ ตัวนั้นนะ ก็ทีนี้พอมันชี้ปั๊บก็ มึงมาแต่ไหน ไหนมึงมาได้พรือ ก็ผมก็บอกว่า ผมหลานคนนั้นคนนั้น หลานลุงอะไรประมาณนั้นเลยนะ ก็ทีนี้มันว่าลุงไหน ผมว่าลุงผม ลุงชื่อลุงหนอ ก็มันว่า แล้วไม่บอกก่อนล่ะสหาย <laughs> แล้วไม่บอกแรกนู้นล่ะสหาย อย่า ลุงกับพี่น้องกันเลย เราต้องเหมือนพี่น้องกันเป๊ะได้ไหม ก็ทีนี้สถานการณ์พลิก สถานการณ์พลิกจนว่า มันว่า เออ ผมไม่ใช่ใจดู เลงมันขึ้นมาเก็บปลาไปขายเป็นสอบสองสอบ ผมต้องดูแลเรื่องว่า จริงป่าท่อมมันนั้นเป็นป่าท่อมธรรมชาตินะ แต่ว่าอยู่กลางหนำเขาเลย มันว่า เออ สหาย โทษทีนะ สหายนะ ผมแนะนำตัวนะ ผมสหายผึ้งครับผม ผมสหายผึ้ง ผมสหายผึ้งบ้านตระนี่ ก็ทีนี้ไอ้บอกเหนี่ยวหลามเนี่ยมันพามันหักลูกไอ้เนี่ย วันว่าใส่ลูกเรียบร้อย ขึ้นนกเรียบร้อย ถึงกับเหนี่ยวเข้ากรงไก่เรียบร้อย ถึงกับวางเหนี่ยวอะ แต่จับกระโจมมือนี่ เหน็บลูกเหนี่ยวหลามอะ วางละลูก วางละลูก
ปราณเลยนะ
โอ้ กลิ่นเหล้าขาวเหม็นคลุ้ง ถึงหอมกลิ่นช็อกโกแลตกัน <laughs> กลิ่นช็อกโกแลตกัน
ตำนุ่มนะ
ตำนุ่ม
ตำนุ่ม
ก็ทีนี้ก็แหลงกับดีกัน ทีนี้ก็สืบกันสืบสาวกันว่า มาเคยสหายไหน บ้านอยู่ตรงไหน ก็รู้ว่ามันกับบ้านอยู่แก่บ้านผมนั่นแหละ อยู่แต่โต ถึงก็ทีนี้ผมหันไปเลยที่รถ บอกเหนี่ยวหลามเราสูญไปไหนวะ ก็ทีนี้มันหันไปถึงมันก็นึกขึ้นได้ โอ้ โทษทีสหาย ผมกลัวสหายต่อสู้ ผมพาไปทุ่มมันในราวป่าก่อนนะ <laughs> ของเรามันพาไปหลิ่วในป่าก่อน พาหลิ่วอะ ถึงก็ไปหยิบมาให้ ผมมาถึงถือบอกเหนี่ยวหลามแป้งเกียงเลยเนี่ย นี่บอกนี่ผมเคยพาเดินป่าแล้วกันนี่สหาย เออ ได้มา โยน้ำลุงเยอะ
ไม่บู
ผมว่ามัน นี่ผมพาเดินป่าอยู่ นี่บอกนี่แม่นแม่นร้อยแล้วอ่ะ ก็แหลงกันดีทีนี้ พอสุดท้าย สหายเอาเลยมา เดี๋ยวผมไปช่วยเก็บ
<laughs>
สหายเลยมา เดี๋ยวผมไปช่วยเก็บ ผมว่าพอแล้ว ได้แล้ว ลุยแล้ว ก็ทีนี้ผลสุดท้ายก็ดีกัน ไม่ได้โกรธ ไม่ได้อะไรกันนะ นับถือกันเป็นสหาย ก็อยากสหายกันทีนี้ จนว่าจนถึงวันนี้นะ อันนี้เหรอ
เดี๋ยวยุทธวิธีผ่านนะ
แต่ว่า
เอาอาวุธไปยกก่อน
มัน ตัวเราต่อสู้ของเราสองคนนะ เราสองคน ถึงเขามาคนเดียว พาของเราไปหลิ่วแต่ก่อน ทีนี้หลังจากนั้นก็เราหลบหนำก็ใช้ชีวิตปกติทีนี้ อันในเรื่อง ในประสบการณ์
เฉียดตายกันหลบกัน
เฉียดมาแบบผมบอกเลยนี่ จ่อตรงหน้าแบบนี้เลยนี่
กองอะนะ นี่แต่ว่ากูเมาเหนี่ยวป๊อก เรียบร้อย
ถึงมาบอกว่าความที่
บอก
เหนี่ยวหลามมันบากร้าย รัดยาง รัดยาง ยางแส้นนะ แต่ไอ้นกอัน รัดยางแส้น แต่ว่ากูแต่งนิดเดียว ตูตาเลย
โป้ง
แต่ว่าไม่เข้าเลย ผมยังของดีเลย ไม่เข้าแล้ว แต่
ยังเลย
ผมไม่เข้าไปแก่แล้ว ผมแน่นๆ เดี๋ยวก่อน ไปแก่ก่อน นี่ครับ ประสบการณ์เฉียดตายแต่บ้านตระนะ นี่เราสนุกสนุกกัน
ยิงไม่เข้า ออก
ออกนอกได้เลย ในระหว่างรอไปกู้เบ็ดตูน่านะวันนี้นะ มาแวะเล่าเรื่องสนุกสนุกให้คนได้ฟังกัน บรรยากาศดี ตรงนี้เป็นหนำของลุงอยู่ข้างคลอง ถ้าใครแลคลิปนี้ก็ย้อนหลบไปแลคลิปตูน่าเรากันนะ น่าจะลงหลังคลิปที่เราไปล่าตูน่ากัน เดี๋ยวเราสักเดี๋ยวไปยกเบ็ดเลยนะวันนะ
ได้ ได้ ได้
นอนสักเดี๋ยวก่อนนะ
ได้
นอนเดี๋ยวก่อนนะ
โวยรุ่งๆ นะ
นอนก่อน นอนก่อน
โวย โวย